เรียกว่ายังเป็นพระเอกที่คงความฮอตเวอร์ตลอดปีนี้สำหรับหนุ่มมาริโอ้ เมาเร่อที่ถึงแม้ล่าสุดจะถูกหมอดูชื่อดังทำนายว่าดวงปีหน้าหนุ่มโอจะรุ่งพุ่งแรงแซงหนุ่มณเดชน์แบบฉุดไม่อยู่แม่ว่าแต่ฟังแบบนี้แล้วหนุ่มโอจะว่าไงบ้างนะ
โอก็โอก็โอเคครับก็เคารพในตรงนั้นแต่ว่าโอก็ไม่ได้คิดมากเราก็ไม่เคยคิดว่าเราเรามาตรงนี้เพื่อแค่เพื่อมา จะใช่ครับมาแข่งขันกันเราเรามาทำงานตรงนี้เราเรารักงานที่ทำแล้วแบลลี่หรือว่าณเดชน์เนี่ยก็น้องผมเองเราอย่างเราได้เล่นละครด้วยกันแค่นี้ผมก็รู้สึก happy แล้วครับ
เรื่องดวงหนุ่มโอ้ขำๆแต่ที่ขำไม่ออกคงจะเป็นสาวที่สาที่ล่าสุดหนุ่มคนสนิทกันนภัสเกิดป่วยหนักจนต้องหามเข้าโรงพยาบาลด่วนเจ้าตัวก็ยอมรับว่าเป็นห่วงพี่คนสนิทคนนี้ฝุดๆ
ค่ะ ก็ดีขึ้นแล้วค่ะ
บอกว่ามีเราบังคับให้เราเขาไปกินยงกินยา
ก็มีค่ะ คือจริงๆ เนี่ยบังคับตั้งแต่เป็นแรก ๆ แล้ว ว่าให้กินยาแล้วก็ให้ไปหาหมอตั้งแต่แรกแล้วค่ะ จริง ๆ ดื้อมากเลยนะ คือไม่ยอมไม่ยอมไปจนต้องแบบโดนจับฉีดยาที่โรงพยาบาล